โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ID Level Super Master 94 ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์นะ แล้วในคลิปนี้ผมจะมาทำการแจ้งเกิดให้กับ ID ตัวร้ายของผมด้วยการเติมเงินไปมากกว่า 5,000 บาท แล้วในคลิปนี้ผมจะได้แจ้งเกิดหรือจะโดนวงการเกม LINE Rangers คุมกำเนิดเดี๋ยวเราไปรอดูเลยละกันนะครับผมทุกคนก็คือผมเนี่ยนะรูดเป็นแพ็คไปนะผมไม่ได้เติมเป็น ruby pure ๆนะแพ็คแรกก็เป็นทางด้านแพ็คการ์ด Ranger นะครับผมทุกคน login รับวันละ60 ruby ตลอด7วันแล้วแพ็คต่อไปเป็นแพ็คที่เป็นทีเด็ดของเดือนนี้นะสุ่มรับอุปกรณ์พิเศษเดือนพฤษภาคม แพ็คนี้เนี่ยราคา799 บาทใช่ไหมแต่ว่าโอกาสที่เราจะได้รับเกียร์ดีๆเนี่ย แทบจะเป็นครึ่งๆเลยอะเกียร์ที่ไม่ดีสำหรับตู้กาชานี้นะผมว่าน่าจะเป็นไอเกียร์ไม้ตีขนไก่ปีใหม่อันเดียวเลยนะครับผมทุกคนที่เหลือเนี่ยสามารถใช้งานได้แบบในระดับลีกสูงก็สามารถใช้งานได้นะโอเคแล้วแพ็คต่อไปนะครับผมทุกคนก็เป็นทางด้านแพ็คเลือกรับอุปกรณ์พิเศษเดือนพฤษภาคมแพ็คนี้เนี่ยมีราคา999 บาทนะแพ็คนี้คือแบบผมปลื้มใจมากกับวงการเกม LINE Rangers คือถ้าเกิดเราเติมแพ็คนี้ใช่ไหมเราจะสามารถเลือกเกียร์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องสุ่มแล้วเกียร์ชิ้นนี้นะผมทุกคนเกียร์ธนูคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเมื่อก่อนนี้ผมเคยเติมเงิน 7,000 ruby หรือว่าราคา ruby ในปัจจุบันนะประมาณ 10,000 กว่าบาทนะครับผมทุกคนเพื่อให้ได้เกียร์ชิ้นนี้ชิ้นเดียวแต่ว่าในตอนนี้ราคา 999 บาทมาสมนาคุณแบบคือให้คุณได้เลือกเลยอ่ะเดี๋ยวผมขอเลือกก่อนละกันนะก็เรียบร้อยเกียร์ชิ้นนี้นะเอาไปใส่ให้กับ Ranger ตัวแท้งแถมได้ความสามารถการโจมตีโดนแน่นอนของทักษะคือมันเป็นเกียร์ meta ในตอนนี้นะสำหรับทางด้านเกียร์ธนูคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์ผมบอกเลยถ้าเกิด ID ของใครเนี่ยที่ยังไม่มีเกียร์ชิ้นนี้ผมอยากให้จัดกันนะแล้วของต่างๆเนี่ยดูดิ100 ruby 15 การ์ดโคตรคุ้มแล้วแบบของกระจิบกระจ้อยของแพ็คนี้อ่ะมันก็ได้เป็นเกียร์แบบ10ชิ้น20ชิ้นเลยมันทำให้คุณเนี่ยสามารถไปต่อได้นะครับผมทุกคนแล้วดูดิได้เขี้ยวได้คัมภีร์นะราคา999 บาทโถเพื่อนเอาเกียร์โดนแน่นอนมาขายราคานี้ไอคนที่เปิดไปก่อนหน้านี้บอกเลยแสบแผล แล้วแพ็คต่อไปนะครับผมทุกคนก็เป็นทางด้านแพ็กเกจศักยภาพนะแพ็คนี้เป็นแพ็คที่ผมคิดว่าคุ้มมากที่สุดในเดือนนี้ ทางบ้านรอดูแล้วกันเดี๋ยวผมขอกดรับของก่อนคือเราได้การ์ดเราได้การ์ดกาชาเราได้ ruby เราได้ขนนกแล้วเราได้หินศักยภาพดูดิมันให้ทีละ100เม็ดคือทั้งแพ็คนี้เนี่ยประมาณ500เม็ดนะผมจะบอกกับทางบ้านตามตรงเลยนะครับผมทุกคนว่าผมเนี่ยเคยไปนั่งหาหินศักยภาพด้วยการใช้ขนนกไปเล่นตามด่านธรรมดานะผมเสียประมาณ 10,000 ขนนกเนี่ยผมได้หินศักยภาพมาประมาณ150เม็ดโถเพื่อนออกโคตรยากแต่ว่าแพ็คนี้ มันแจก 500 เม็ดในราคา 499 บาท คือเหมือนคุณสามารถ save ขนนกไปได้ประมาณ 40,000 50,000 ขนนกอะ40,000 50,000 ขนนกเนี่ยนะ บางคนอาจจะใช้ระยะเวลาในการเก็บเป็นปี แต่ว่าผมใช้การหยอดกระปุกวันละ 15 บาท เพื่อมารูดแพ็คนี้โดยเฉพาะบอกเลยคุ้มจัด แล้วแพ็คต่อไปนะครับผมทุกคนก็เป็นทางด้านแพ็คอัปเกรด Ranger นะ แพ็คนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะผมทุกคนคือเราได้รับกบม่วง 3 ตัวในราคา 499 บาท นอกจากนั้นยังไม่พอเราได้รับไอ้พวกน้ำยาอันนี้นะ เราสามารถเลือกได้เลยแบบไม่ต้องสุ่มนะครับผมทุกคนโอเค คือมันค่อนข้างคุ้มจ๋าๆอยู่แล้วแหละสำหรับทางด้านแพ็คนี้ แล้วก็ทางด้านแพ็คตั๋วพิเศษนะ แพ็คนี้ราคา 399 บาท ผมมองว่ากลางๆนะผมทุกคนแต่ที่ผมเติมเพราะว่ามันจะได้ตั๋วปลุกพลังของความสามารถ Ranger 9 ดาวนะเพื่อเราเนี่ยอัพ Ranger ขึ้นเป็น 9 ดาวใช่ไหมแล้วความสามารถ Ranger 9 ดาวของเรามันติดเนี่ยแพ็คนี้จะสามารถช่วยเราได้นะ แล้วแพ็คต่อไปนะครับผมทุกคนก็เป็นทางด้านแพ็คเลโอนาร์ด9ดาว แพ็คนี้ผม love ที่สุดแล้วผมก็ไม่เคยพลาดที่จะเติมมันเลยแม้แต่เดือนเดียวนะ เพราะว่าเราจะได้รับกบ 9 ดาว ในราคาเพียงแค่พันกว่าบาทเท่านั้นนะครับผมทุกคนผมเนี่ยเป็นคนที่เกลือกบมากๆถ้าเกิดทางบ้านคนไหนที่ติดตามช่อง KORNSUS ก็น่าจะรู้ดีนะ คือผมเนี่ยเติมเงินไปอย่างคลิปก่อนหน้านี้ประมาณ 4-5 คลิปใช่ไหมผมเติมเงินไปประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาท ผมเปิดแล้วได้รับกบ 9 ดาวตัวเดียว ผมเติมแพ็คนี้พันเดียว ผมได้รับกบ 9 ดาว 1 ตัวเหมือนกัน คือส่วนต่างนี่คือ 4-5,000 และแพ็คนี้ มันได้รับกบม่วงกบแดงกบฟ้าอะไรไม่กระจิบกระจ้อยนะผมทุกคนคือคุ้มมาก แล้วก็เป็นทางด้านแพ็คกบเล็กนะ แพ็คนี้คือผมเติมเอาไอ้กบเขียวๆซะส่วนมากนะผมทุกคนได้กบแดงมา ผมก็เอาไปใส่ไอ้พวกตัว stage จุติ เพราะว่าไอดีของผมเนี่ยมันเล่นเป็นสไตล์เลเวลน้อยของโหดไอ้พวกนี้ก็เลยสำคัญกับผมมากๆนะ แล้วแพ็คที่คุ้มค่าเป็นระดับต้นๆของเกมนี้นะผมทุกคนเอาง่ายๆผมเรียกว่าคุ้มค่าที่สุดละกันก็เป็นทางด้านแพ็คขนนกนะ เพราะว่าราคา 29 บาทเราได้รับ ruby มากกว่า 40 50 60 ruby อย่างเงี้ยแพ็คอื่นไม่สามารถทำได้นะครับผมทุกคนแล้วในจังหวะนี้ ผมว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับผมทุกคนที่ผมเนี่ยจะทำการกดรับของทุกอย่างของผม แล้วก็ทำการแจ้งเกิด นี่เลย หีบสุ่มอุปกรณ์ 7 ดาวแบบสุ่ม ของที่ผมต้องการก็คือคทาสถิตจันทาเวท เพราะว่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยมันมีความสามารถในการโจมตีโดนแน่นอนนะ แต่ถ้าเกิดได้ชิ้นอื่นมาผมก็ไม่ค่อยติดเหมือนกันนะผมทุกคนแต่จะได้ไม้ปัดขนไก่ก็พอ มันจะแสบแผลเกินไป โอเคโอ้ได้อีก100 ruby 15 การ์ดโคตรท่วม ขอกดรับของก่อนมันมือจัด โอเค ตอนนี้มันได้เวลาแล้วที่ผมจะทำการแจ้งเกิดนะผมทุกคนเดี๋ยวผมจะรอกล่องกระโดดสัก3ครั้งนะ เพื่อเป็นนิมิตหมายอันดี ที่เราจะได้รับเกียร์โจมตีโดนแน่นอน อีกทีนึง อีกทีเดียวทีสุดท้าย โดดปั๊บปุ๊บปุ้ง หน้ากากภูตปีใหม่ เกียร์ชิ้นนี้เป็นเกียร์ meta นะครับผมทุกคนคือณปัจจุบันเนี่ยสามารถใช้งานได้ตั้งแต่ลีกเริ่มต้นยันลีกตำนานเลยนะ เพราะว่ามันสามารถเลือกเป็น option ลดแร่ได้นะครับผมทุกคนแล้วเราเอาไปใส่กับ Ranger สายความว่องไวเนี่ยโคตรคุ้มนะ ก็สำหรับแพ็คที่ผมเติมก็มีประมาณนี้นะ ผมไม่ได้เติมแพ็คสุ่มรับแสงมืดเดือนนี้ไปเพราะว่า Ranger ธาตุแสงมืดของ ID ผมเนี่ยมันมีแทบจะครบทุกตัวแล้วนะครับผมทุกคนแต่ว่าแพ็คทุกแพ็คที่มาในเดือนนี้เนี่ยผมยอมรับเลยว่ามันคุ้มค่าแล้ว แต่ว่ามันจะสามารถคุ้มค่าได้มากกว่านี้อีกนะครับผมทุกคนถ้าเกิดทางบ้านเนี่ยได้เติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมนะ ก็คือในตอนนี้นะครับผมทุกคนสำหรับใครที่อยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะขาย ID เกม LINE Rangers หรือสำหรับใครที่อยากจะเติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คใช่ไหมก็คือในตอนนี้ทางเพจ KORNSUS ของผมเนี่ยนะมีผู้ติดตามมากกว่า 115,000 คนเปิดให้บริการ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ top comment ละกันนะ แล้วในคลิปนี้มันได้เวลาแล้วนะครับผมทุกคนคือผมเนี่ยสะกดพลังของ ID ผมมานานมากแล้วแล้วผมก็คิดว่าผมเนี่ยควรจะทำวันนี้แล้วก็ควรจะทำที่คลิปนี้ด้วยนะ ก็คือผมเนี่ยไม่ได้ปั้นตัว Ranger โคตร meta หนึ่งตัวก็เป็นทางด้านลูเดียส ปกติเนี่ยนะ ทีมผมไม่มีลูเดียส ผมก็สามารถไต่ PVP ขึ้นสู่ลีกตำนานได้แบบชิวๆอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดสมมติว่าผมปั้นลูเดียสมาแทนทางด้านม็อบไซโคเนี่ย ID ผมได้ไปต่อไกลกว่านี้มากๆนะ เพราะฉะนั้นผมเองก็ไม่พลาดที่จะทำการแจ้งเกิดให้กับ ID ตัวร้ายของผม ขอความสามารถ9ดาวดีๆ กันน้ำแข็งกันพายุจัดมาเลยไป มาขอหน่อยฮึบเปียง โอ้เพื่อน เรียบร้อย ก็ได้เป็นความสามารถที่เกี่ยวกับแร่นะ ก็บอกตามตรงแผนนี้แสบจัด เดี๋ยวผมขอหาลูเดียสก่อน ความสามารถ9ดาวมันติ๋มไปนะ คือผมเนี่ยพยายามเติมแพ็คตั๋ว re skill ทุกเดือน เพราะผมคิดว่า ถ้าผมสุ่มแล้วเจอความสามารถ9ดาวติ๋มๆแบบนี้มันจะไปต้องใช้แน่นอน โอเค ขอเลย ความสามารถนี้ นี่ผมกดเอานิ้วก้อยล็อกไว้ก่อน รี่ ต้องอย่างนี้สิเพื่อน กันน้ำแข็ง หวานเจี๊ยบนะครับผมทุกคนในตอนนี้ ผมก็ได้ทำการอัพลูเดียสขึ้นเป็น 9 ดาว และได้รับความสามารถ 9 ดาวที่ผมต้องการนะ เหลือแค่เอากบ 9 ดาวใส่เข้าไปนะครับผมทุกคนแต่ว่าในวันนี้เนี่ยมันยังไม่ใช่วันที่ EXP มันคูณมากพอ ผมก็จะรอปั้นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะดีกว่านะ แล้วในอนาคต ถ้าผมเอา Ranger ลูเดียสมาแทนม็อบเนี่ย แล้วทีมผมใช้ combo หยุด 5 วิรัวๆผมบอกเลยฝั่งตรงข้ามที่เจอกับผมต้องมีหวั่นไหวกันบ้างนะ แล้วเมื่อกี้นี้ทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับผมทุกคนว่ากบ 9 ดาวของผมเนี่ยนะมันมีเพียงแค่ 2 ตัวเท่านั้น แล้วในคลิปนี้ผมจะทำการใช้ ruby ทั้งหมด 575 ruby แต่จริงๆเปิดแล้วมันก็เสียแค่ 400 ruby เท่านั้นแหละ เพราะว่าอีกทีนึงมันไม่พอ ผมขอทำการใช้ 400 ruby เพื่อรับกบ 9 ดาว 2 ตัวเลยละกันนะ ขอให้ก่อนได้เกิดในงบประหยัดหน่อย เมื่อกี้นี้เพิ่งจะอุดหนุนวงการเกมไปประมาณ 5,000 บาท เปิด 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 แป๊บนะครับ ขอแอคหน่อย ตึงไงไอ้กอนก็ตึงไง200วิแรกก็มาเลย โอเคครับ ขอต่อเลยละกัน เปิด เปิด9ดาวเพื่อน9ดาว โอเค คือผมเนี่ยเปิดกบไปเยอะมากๆเว้ยจนตอนนี้เดี๋ยวผมเปิดกบของผมให้ทางบ้านได้ดูก่อนละกัน ผมมีกบ hyper ประมาณ 123 ตัวนะ นี่คือผมเนี่ยใช้ แบบปั้น Ranger ตัวขยะตัวคอกอะไรเล่นๆไปแล้วบ้างนะผมทุกคนแต่ว่ากบยังเหลืออยู่ 123 ตัว คือผมต้องเกลือมาขนาดไหน วอนวงการเกม LINE Rangers เห็นใจกันบ้าง โอเค แต่ว่ายังน้อยแพ็คที่เราได้เติมไป มันก็ส่งผลทำให้ดีของผมเนี่ยมันเก่งมากยิ่งขึ้นนะครับผมทุกคนก็คือในตอนนี้ ผมได้หินศักยภาพมาทำให้ Ranger ของผมเนี่ยมันเริ่มที่จะตันขึ้นไปอีกสักตัว 2 ตัวแล้ว ความจริงแล้วมันไม่ได้ตันหรอก แต่ว่าสายที่สำคัญต่อ Ranger ตัวนั้นๆเนี่ยอย่างน้อยมันก็ 500 หมดไง โอเค ในตอนนี้ผมได้ทำการอัพทางด้านซิลฟี่ของผม ให้มีศักยภาพครบ 1,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปยัดต่อให้กับ Ranger ตัวอื่นของผมให้มันเก่งขึ้นเรื่อยๆนะ เดี๋ยวดูเอเลนผมนะ ว่าผมจะได้เลือดมาเพิ่มอีกเท่าไหร่ ผมบอกเลยศักยภาพเนี่ยสำคัญกับไอดีผมมากๆมากแบบกอไก่ล้านตัวเลย โอ้โห100 เม็ดน่าจะได้เลือดเพิ่มอีกหลายสิบเปอร์อะ โอ้โห จาก 39 ขึ้นเป็น 59%อึดขึ้น 20% by เอเลนสเยเกอร์ หวานเจี๊ยบนะครับผมทุกคนในจังหวะนี้ แล้วเหลือหินสีแดง หินสีแดงใส่ตัวไหนดีวะ แล้วในตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่ศักยภาพให้กับทีมของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนในอนาคตถ้าเกิดวงการเกม LINE Rangers ยังทำแพ็คดีๆแบบนี้ออกมาอีก ผมยินดีควักเงินจ่ายสนับสนุนแบบไม่อั้นนะครับผมทุกคนเพื่อไอดีของผมเนี่ยมันได้ไปต่อถึงขั้นสูงสุดนะเพราะไอดีของผมเนี่ยมันมีปัญหาหนักมากเรื่องการหาศักยภาพมาใส่ให้กับ Ranger ตัวต่างๆนะเพราะว่ามันจะทำให้เลเวลผมขึ้น โอเค จังหวะนี้เสยผมก่อน ผมได้ทำการเติม ruby เพิ่มอีก 26 ruby หรือประมาณ 70 กว่าบาทเมื่อกี้นี้นะครับผมทุกคนเพื่อที่จะทำให้ ruby ของผมเนี่ยมันมากกว่า 200 แล้วผมจะทำการเดิมพัน เพื่อลุ้นกบ 9 ดาวตัวสุดท้ายที่ผมต้องการ ถ้าเกิดได้มานะ อีกแป๊บเดียวผมจะสามารถปั้นลูเดียสขึ้นเป็นร่าง 9 ดาว max แล้วเอามาใส่ให้กับทีมผมมันได้เฉิดฉายต่อ โอเค 200 ruby นี้จะเป็น 200 ruby ที่สามารถชี้ชะตา ID ผมได้ไป ถ้าเปิดไม่ออก ผมอาจจะต้องเสียเงินอีกหลายพันบาท แต่ถ้าเปิดออกรอบนี้ ผมจะเหลือเงินไว้กินข้าวเลี้ยงชาบูสาวเลี้ยงชานมไข่มุกสาวอีกเยอะเลยขอกบเก้าดาวเปิด เปิด เปิด โอ้กะจะได้ไปเปย์สาวเพื่อน ต้องกลายเป็นว่าต้องไปเปย์เกมต่อนะ ก็สำหรับคลิปนี้ ผมต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะ